สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สาม ลีกครับ คู่แรกครับ เรอัล บายาโดลิดพบกับเลกาเนส คืนนี้เวลาสามทุ่มเลกาเนส ชนะรวด ห้า เกมลีกท้ายสุดที่ผ่านมา รั้งจ่าฝูงตารางคะแนนในตอนนี้ แม้เจ้าถิ่นอย่างเรอัล บายาโดลิด จะมีฟอร์มที่ดีก็ยังไม่น่าลุ้น ฉะนั้นเกมนี้เลือกเชียร์เลกาเนสลุ้นได้ คู่ที่สอง วีวีวี เวนโลพบกับวิลเล่ม ทเว คืนนี้เวลาตีสามวิลเล่ม ทเว มีผลงานที่ดูดีกว่าเจ้าถิ่นไม่น้อย แถมเกมล่าสุดที่พบกันยังสามารถเปิดบ้านเก็บชัยไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง ฉะนั้นเกมนี้เชียร์วิลเล่ม ทเวเฮรับชัย คู่ที่สามคาซัคสถานพบกับซานมารีโน คืนนี้เวลาสี่ทุ่มคาซัคสถานชนะรวดสามเกมที่พบกัน บ่งบอกถึงขุมกำลังและฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าผู้มาเยือนอย่างซานมารีโนที่ยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยสักนัดมานานหลายเกม ฉะนั้นเกมนี้ ซานมารีโน ไม่น่าเชียร์ คู่ที่สี่ฟินแลนด์พบกับไอร์แลนด์เหนือ คืนนี้เวลาเที่ยงคืนทั้งสองทีมต่างมีฟอร์มที่ย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ ทว่าเกมนี้มองว่าไอร์แลนด์เหนือ มีดีกว่าอยู่หน่อย ฉะนั้นเกมนี้ ไอร์แลนด์เหนือ มีลุ้นเสมอในเวลา คู่ที่ห้ามอลโดว่าพบกับแอลเบเนีย คืนนี้เวลาเที่ยงคืนแอลเบเนียฟอร์มดีเดือดไม่น้อย ด้วยผลงานไร้พ่ายหกเกมท้ายสุดทุกรายการที่ผ่านมา อีกทั้งตลอดสี่เกมที่พบกันแอลเบเนียยังไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวเสมอหนึ่งฉะนั้นเกมนี้เชียร์แอลเบเนียเฉียบกว่า ห้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ